ลา ช่องเจ็ด
ลาล่านั่นบ่
ลาลาช่องเจ็ด
อืม
เนาะ เด้อผู้เครื่องสำอางเพิ่น
บูบูมบิม
โอ้ แต่งแล้วบ่มื้อนี้นะ
ใจนะ
พอจะงามได้ซะ
เนี่ย ออนเพชรออนไลน์ขายสบู่เนี่ย
โอ้ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกคู่ทุกคนเบิดสู่หม่องสู่บอนบ่ว่าสิอยู่ภายในประเทศหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของบ่าวกับไผอีกแล้วเนาะแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็บ่าวกับไผก็ได้เดินทางมาฮอดเฮือนน้องเต้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็สิเข้าไปเยี่ยมไปยามทางน้องเพิ่นเลยพี่น้องเอ้ย ปาโต มาฮอดเฮือนฮอดชาน ของน้องเพิ่น ปา
เพชรมาเลยเพชรนะ
สบาย สบายดีเด้อ
เพชรเห็นไหมเพชร
โดย
ผู้ติดตามมาอยู่ในเพจไอ้ผู้ติดตาม
เห็นอยู่ โดยสบายดีน้องเต้า
มาดิ
กินข้าวแล้วบ่มื้อนี้
หืม
กินข้าวแล้วบ่มื้อนี้
เข้านะ
โดยแม่น กินได้ข้าวนะ
กินแล้ว
โอ้ได้ยังกินยังอะนะ
อย่างเข้ม
อ๋อยำได้อยู่บ่น่ะ แต่แซ่บแท้
วันมือก็ได้วันมือก็ได้อย่างไม่เข้ม
เออบ่เมื่อยบ่ยำนะ เพิ่นกินอย่างเข้มพี่น้องเอ้ย เป็นแต่แซ่บอยู่เนาะเบิดมื้อก็ได้เพิ่นว่า
หนังเค็มมัน
ได้จัง
ฮะ
ได้จังปะ
ป้างามอยู่
หน้าขาวไปลอยอยู่
หน้าขาวไปลอยปันลาลา ช่องเจ็ด
ลาล่านั่นบ่
ลาลาช่องเจ็ด
อืม
เนาะ เด้อผู้เครื่องสำอางเพิ่น
บูบูมบิม
โอ้แต่งแล้วบ่มื้อนี้นะ
ใจนะ
พอจะงามได้ซะ
เนี่ย ออนเพชรออนไลน์ขายสบู่เนี่ย
โอ้เจ้าบ่เป็นคนขายนะ
ยายบุ๋มบิมงามบ่เอาบ่ ยันจะลืมเมียเจ้าดอก
โอ้ งามแล้วบ่เออ
ข่าวได้เนี่ย
เนาะ
นี่นะข่าวได้
อ่ะสบายดีอีกเทื่อหนึงเด้อ
อีตุกเฮือนบ่ บายดี
เจ้า โอ้อังเพิ่นยังบ่ทันมาดินนำจักเทื่อบ่
อื้อหือ
เอ
สมอยไปดินบ้านโคกบายก็ว่าเอื้อนแม่เพิ่น
อสงสัยเพิ่นยัง กันบ่ว่างเนาะ เห็นเพิ่นมาอยู่วานเมื่อวานนี่เพิ่นมา
อืม
บอกเพิ่นอยู่ว่าเออมาเยี่ยมมายามน้องมะนาวแหน่ว่ะ
เจ้าคือผู้กุ้งเนาะ
คือบ่
คือน้องเคยป่ะ
เออ
บ่แม่นน้องเคยเนาะอันนั้นก็ แบบคนละแม่เด้
คนแม่แม่นแล้ว
มันน่ะสิได้เหล่เนาะมันเนาะ
แม่นแหละ
จุกมันสิได้เหล่ คนละแม่เด้
เออ
แบบแม่พลังได้น่ะ
แม่ฝรั่งบ่ อ๋อ
เออคล้ายคือกันชื่อเนาะ
คล้ายคือกันเนาะ กินข้าวกับหยังมื้อนี้น่ะ
มื้อนี้ กินข้าวหนังเค็มชิ้นแห้ง
โอ้ตะวันนั้นมันจะแซ่บแท้เนาะ
แซ่บอยู่
เออ โอ้มามื้อนี้เพิ่นเฮ็ดงามได้มื้อนี้ เนาะ
โอ้เพิ่นในเครื่องสำอางเพิ่นนะ
โอ้ไผเอามาต้อนนี่น่ะ
ซื้อมาฝาก หืม
ไผมาต้อนนี่
ชื่อ อันว่าอัน ลูกหลานตะวันเบยนะ
โอ
อันได้ชมคายเพอนั่นอันยิบฉินตัดฉินได้
้ โดยโดยโดยอ๋อเนาะแต่พอมามื้อนี้จังหน้าขาวไปลอยอยู่หั้นแหล้วเนาะ
เพิ่นเอามาฝาก
เฮาก็บ่ได้มาหลายมื้อ
บ่ได้มาหลายมื้อเนาะก็เลยมา
หาผูกแขนปีใหม่เด้อ
โดย
ผูกแขนปีใหม่แน่ปะ
อัปเดตเรื่อง
ผูกแขนเจ้าหั่นบ่
ราวข่าวๆเพิ่น
ปีใหม่เนาะใกล้สิฮอดแล้วเนาะ
อืม
ปีใหม่ใกล้สิมาฮอดแล้วปีเก่าก็สิผ่านไป สิมาผูกแขนเพิ่นอยู่ปีใหม่นี่พี่น้องเอ้ย
ทั้งเสื้อทั้งหยังเพิ่นก็งามได้เนาะ
หาอาจารย์มาแน่อาจารย์มากับเจ้ามื้อน่ะ
อาจารย์มากับข่อยมื้อนั้นบ่
อาจารย์ทั้ง ข่อยก็เป็นอาจารย์คือกันนะข่อยก็เฮียนคือกันเอ้ยตากะไผดิ
โด ยเออแม่นโดยข่อยสิเอาอาจารย์ที่นี่เนาะที่นั่งกับข่อยนี่เนาะ
อ้วนๆเออ
โอ้อาจารย์ศรีประเสริฐพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็สิให้เอาทั้งอาจารย์เพิ่นมานำเพิ่นว่ามื้อผูกแขน
อืม
โดยโดย
ปีใหม่นี่ โดย
มามื้ออื่นนี่ก็ได้
มื้อใดมีอันผูกแขนปีใหม่เจ้านะ
อืม
อืม
มื้อใดผูกแขนนะ
หาคนแม่นชื่อดอก
เนาะหาคนเมียน
หาต่อยเด้อ
มีอัน
อ่า
ต่อแน่
มีอันผู้บ่าวมาผูกนำน่ะบ่
มี
ถ้ารออันเมียเราออกกรรมก่อนเมียเราคลอดลูก
เมียเราอยู่
เห็น
เมียเรานะ
อาจารย์ ประเสริฐนะโดย เมียเราคลอดลูกหาก็ได้2 วัน
แต่เก่าเขาไปห้องเราแล้ว
แม่นเราเว้าสู่ฟังอยู่
เป็นอาจารย์เด้สอนห้องใหญ่
เพิ่นก็เป็นอาจารย์เจ้าก็เป็นอาจารย์คือกัน
อืมอาจารย์ด้วยกัน
อืม
ได้กินเงินเดือนได้ดินี่
โอ
อ่า
้
เจ้าหั่นบ่
อืม
โอ้ เรามีเงินเดือนกินได้บ่กับไผ
เจะเรียนจบไปเจ้าน่ะ
บ่แล้วข่อยบ่ได้เข้าโรงเรียนข่อยน่ะ
แย่ข่าวอยู่ตะกี้น่ะ
อืม
<laughs> บ่เข้าสิเป็นจังชื่อ
เข้ากับแม่นสิได้จบ
บ่ได้จบบ่
เออ คันนี้ก็เอาไก่แรกออก
โอเคได้เงาะ
อืม
เอาไก่แรกออกดิเพิ่นอยากให้ออกเอาไก่สองตัวพู
เออ
อาจารย์พรคำเพิ่น ชื่อนั่น ผู้ติดตามมันอยู่เพิ่นได้น่ะ
อ
แม่น
อาจารย์พรคำน่ะ
ืม
เป็นอาจารย์
ปึ้ม
แต่เฮาไปจดเพิ่นติดตามเพิ่นเอาติดตามให้เพิ่นมัก
อืม
เออเพิ่นลงมักเจ้า
เพิ่นหลงมักเพิ่นหลงมักเมียเขา
เออ เพิ่นน่ะดิ
เออหลงมักเมียเขาเพิ่นน่ะ
โยม ตอนนั้นมันกำลังเป็นกระแสได้เพลงหลงรักเมียเขาเนาะ
อืม
เบิ่งเมียเขาบ่ไหนก็คืองาม ป้ามื้อนี้เพิ่นก็เว้าอารมณ์ดีพี่น้องเอ้ย
อารมณ์ดีเป็น
คือกันบ่กับ
เว้าไปนำหัวไปนำ
พิเศษมื้อนี้เนาะ
เจ้าแม่กับลูกบ่แม่เขาอยู่บ้านห้วยเหมาพุ่นใด
แม่โตอยู่บ้านหัวเหมาบ่
บ้านหนองหมอ บุญมาโคชกตะกี้เด้
อ๋อ อ๋
เอ
บุญมามา
อ
อ
เปิดตู้แต่ตุนตะกี้เด้พ่อเฮาน่ะ
อ๋อ อืม
อืม
เจ้าเคยเห็นหน้าหรือบ่
เคยเห็นอยู่หากลืมแล้วนี่โดนแล้ว
อืม
อืมแล้วก็อยู่แถวบงใกล้เนี่ยแล้วอยู่กับลูกตลอดดอกแล้วมีพระแล้วเป็นแต่งขันค่ายคิวแล้วนะ
บ่ได้เห็นเราแต่โดนแล้ว
เออ
เราเป็นตาจ้ำบ่ได้กะเราเป็นตาจ้ำอืม
เราเป็นตาจ้ำเนาะ
มีดองบุญเท่าใดเราไปรับใช้
อันนี้บ่ได้แม่นแม่โตว่าซะนี่นะ เพิ่นเอามาเลี้ยงซื่อบ่
เพิ่นเก็บเฮามาเลี้ยงเก็บทางหอม
เอ
เออ
อเก็บทางหอมเนาะ
เว้าไปจะทีบแล้วบัดนี้เนาะ <laughs> เหมือนแม่ก็สิเป็นไผซะว่าแม่แล้วอันนี้
ใช่กว่าแบกไม้ไปเฮ็ดเถียงนาว่าแล้วได้เถียงนาอีเพชรน่ะ
แล้ว
เพชรเอาผัวบ้านใดน่ะ
ยังบ่ทันได้เอา
บ่คือไปนำกันซะ
ยังไปเฮียนอยู่อันนั้นหมู่เพิ่นมาหาหน่อไม้นำซื่อ
อืมหมู่บ่
อืม
แม่น
อืม
หมู่มาหาหน่อไม้เพิ่นยังเฮียนยังบ่ได้จบ ไปเฮียนอยู่สวรรค์พุ่น
แม่เฮาคนมักแต่งแบบนี้
เออ
เราบ่ได้ได้ได้เราแต่งตลอดได้สินอนก็แต่งไปไสก็แต่ง
เออ
งามบ่แม่ตัวน่ะงามบ่
งาม
อืม
เราจะพาไปบุญทัด
ก็งาม
โพนบัดนี้
ก็งามคือลูกแหล้วเนาะ
บัดนี้บ่ มื้อใดอันเราจะพาไปบุญธาตุโพนน่ะ
มิตรบุญธาตุนี่หั่งได้ไปบุญธาตุโพนต่อบัดธาตุพนม
อื
ธาตุหลวงเวียงจันทน์
ม เคยไปบ่ธาตุหลวงเวียงจันทน์นะ
ไป
ไปจักไปเทื่อแล้วอันธาตุหลวงเวียงจันทน์นะ
หลายไปฮอดเวียงพู้นแหละ
โอ้
เฮาบังเวียงพู้นไปน่ะเห็น
อ๋อ
คือว่าแล้วเนาะเพิ่นเฮามาเมื่อก่อนน่ะเพิ่นก็ว่าไปเฮ็ดงานอยู่เวียงเนาะ
บ่ ไอ้วงมานี่เอาลง
โดย
เพิ่นหากสิไปฮอดได้อัน
แม่น
อืม
นครหลวงเวียงจันทน์
เพราะน้ำพดน้ำศักดิ์สิทธิ์น้ำ
เออ
โอ้
พดไปกับแม่วงมานี่เห็นบ่ถ่ายเพลงลายน่ะ
โอ
เห็นอยู่
้
อืม
ข่อยจังว่าอ๋อไผคือหน้าคืองามงามคือขาวแท้ว่ะ
ลงบ่น่ะ
ลงแล้วเนาะ
แต่ว่าถ่ายแต่มีกกไม้กี้ถ่ายกับกองมาเด้ชื่อกองมาถ่ายแต่ว่าไป้ซักยาที่
โอ
เอ
ถ่ายเด้
เออจนลงได้น่ะ
อ
ถ่ายแต่น้อยพุ่นเชื่อสีนี่แหละถ่ายกี้น่ะ
อืม
แม่นอยู่
เห็นบ่
เห็นแล้ว
ตัดสินกับแม่เฒ่าจ้านะ
เห็นอยู่ โอ้ว่ะแม่นไผว่ะ
เป็นได้บัวบ่ได้ไปถ่ายบ่บัวน่ะ
ไปอยู่
มันร้องเพลงม่วนได้น่ะ
นะ
ม่วนแล้วถึงเทื่อข่อยจะพ่อนใช่
<laughs>
<laughs> จนพ่อนใช่ไปแล้วมันม่วนแฮง
เนาะ
เออ
เอามานั่นหารถน้อยๆมาให้มันอยู่ไปอยู่มามันก็
โอ้ย
เป็นเปี้ย
ขี่รถบาดเดียวก็หักรถ
เป็นหยังน่ะ
โอ้มันหนักหลายเลย
คนใหญ่เนาะ
คนใหญ่อะเนาะ
เออ
คนใหญ่เขาเว้าน่ะ
คนใหญ่แหละ10 17ปีแหละ
พ่อบักเต้ย
อืม
เต้ยโศกน่ะ
โอ
โอ้
อืม ข่อยพ่อนใช้เลยเตะโฉกนะ
โอ้เรายังจักได้บ่เพราะอันเกิดพร้อมผู้นั้นผู้นี้เนาะ
อืม
เออเออเนาะ
โอ้
เอาตู้เอาท่ามาเปิด
ตัวทาเปิดมันแฮงพ่อน
ตู้เอา
เออ
ใช้คักแล้ว
อืมมื้อนี้พังเด้อเอาสิไปลองให้พัง
อืม
มื้อนี้สิไปบ่
อืม
โอ้ไปร้องอยู่ไสอะน่ะ
บุญเฮือนนั่นในทอน
เออ
โอ
เฮือนเสี่ยวบุญ
บุญนี่
้
เสี่ยว
โอ
เป็นเสี่ยวเจ้าบ่น่ะ
้
อืม
เราก็จักได้ว่ามีบุญมีงานอยู่บ้าน
อันน้อง
ในทอนนะ
เรา
น้องนิงกับเสี่ยวเจ้า
ห้องข้าวต้มมื้อนี้มื้อ
อ๋
บ่
อื่นบุญ
อ
นางนิงกับเป็นเสี่ยวเจ้าบ่นั่นกะ
อืม
เออไปฟ้อนได้ซะเนาะเพิ่นสิจ้างตู้ใหญ่มาเด้อ
ลูกไผ่เราเด้ลูกไผ่เราตาย
เจ้าคือจักแท้ไผว่าอยู่เจ้าพังน่ะข่อยยังอยู่บ้านยังบ่จัก
อ๋อ
อยากได้คุณนักท่องเที่ยวเนาะ
เออ
โอ้ย
ไปว่าไปต่อยขับเดงข้างๆเนาะต่อยขับเดงชูข้างนั้นข้างนี้คือไม่ผิดพาไปเด้
คักว่าเจ้าเคยต่อยบ่ไข่มดแดงน่ะ
วายเจ้าเอาใช้แป้งอันว่าแป้งเขาเฮ็ดขนมมุกกินมันสำปะหลังนี่แหละเฮ็ดแป้งนะ
เออ
ไปชุดของไปพุดบ้านใดก็ไปนาแซงก็ไป
อืม อื
นาแซงไปเกี่ยวข้าวเดี๋ยวนี้ทางฝั่งของก็เกี่ยวข้าวอะไรนี่น่ะ
มเออ เดี๋ยวนี้นะ
อืม
เดี๋ยวว่าเขา
นี่น่ะไปเกี่ยวเกี่ยวตัดมือนี่น่ะย่อยซะๆลง
อืม
เออ
มีเต่ากับกระต่ายขึ้นมา
เฮ็ดบาดนี้พี่น้องเอ้ย
เต่ากับกระต่ายเด็กน่ะ
เต่ากับกระต่ายมาแล้ว
เลขเต่ากับบ่ตายบ่
จะเห็นบ่ตาเจ้าบัดนี้
มีแต่บอกเลขอยู่เด้อหากบ่เห็นสิ
FC
เต่า
ถูก
เฮา
กับกระต่าย
จักเทื่อ
เนาะ
ขึ้นมาสิเต่ากับกระต่าย
รุ่นน้ำน้องน้ำมะนาวเพิ่น
แน่
เด็กเต่ากับกระต่ายโอ้เด็กเต่ามันออกเด้สังงวดที่แล้วฮะ
จับขึ้นมาโดด จับขึ้นมามันมีอันปีเสียนนะปีเสียนจับหลังมาโดดเอาลูกๆไปเฮา
เออๆ
บินเฮาก็เห็นย่านแน่นะเพิ่นเป็นผู้ใหญ่เป็นผู้ดูดเลือดคน
เออ จ้ะ
อ๋อ
เนาะ
อืม
ดูดเลือดคนไปกินเด้เพิ่นได้กินเลือดเฮาเพิ่นก็มีแฮงเพิ่นก็ไปเด้
อ๋อ โอ
เพิ่นเป็นศักดิ์สิทธิ์เด้ปิงนี่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์
้ ได้ยินข่าวว่าเจ้าก็สิได้ไปเที่ยวไทยบ่บัดนี้น่ะ
บัดนี้เพิ่นได้กินเลือดแล้วก็เฮาเอาเกลือโรยใส่เกลือ
บ่น้องมะนาว
ปิงจับเอาเกลือโรยใส่แล้วก็มันก็ไปกินเลือดเฮา เลือดเฮาแซ่บเพิ่นอยากเนาะ ไปปีนั้นไปสอนนาโพเด้
เออ
มีปลาในปลานิลนั่นดูดน้ำแต่เก่าเนาะปลาลาย
อืม
ห้วยรัดก็หลายคือกัน ปลาน่ะ ไปดูดรถมันจับนี่แหละปีเขียดนะมันกินเลือดเฮิงเติบเดียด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 อะไรมาเบิ่งมันชิดชิดชิดไปชิดมาจนออก
เออ
เจ้าบ่ได้ย้านบ่
ห้องที่ตายไว้
คืออันว่า
ปลาก็มาแล้วเนาะ
ย่านแล้ว
คือได้ยินอัน ว่าบ่เตียงสิพาไปเที่ยวเมืองไทยบ่
มันหลายมากกว่าให้หลาย
บ่นาง
มากกว่าให้หลายฮะ
คือได้ยินบ่เตียงว่าสิพาเจ้าไปเที่ยวเมืองไทยบ่ อ๋อดีใจเด้เพิ่น
ซื้อรถเว็บไทยให้
โอ้
ดีใจเด้ว่าเพิ่นสิได้ไป
มื้อใดสิไป
เตียงน่ะเป็นพี่อ้ายเฮาเตียงน่ะ
เที่ยวเมืองไทย
เออๆมื้อใดสิไปนะ
หืม
มื้อใดสิไป
ปิดสงกรานต์
โอ้ตกดุนแท้
ข่อยอยากไปเที่ยวเมืองไทยยังบ่มีผู้พาไปเจ้าดีเด้มีผู้พาไป
เออ
อืม
อยากไปก็ยัง บ่มีผู้พาไปข่อยน่ะเมืองไทยน่ะ อยากไปคือกัน
อย่าไปติ
อยากไปอยู่หากบ่มีผู้พาไป
อย่าไปเจ้ากะเวลาเขาขึ้นรถเจ้ากะลอยขึ้นน้ำหลังเขา
โอ้ยรอขึ้นน้ำหลังไงยันเขาบ่ให้ไปนำเด้อเขาบ่ชวน
ไปได้ติ
หมู่ว่าป้าเฮ็ดได้จ้ะหมู่บ่ชวนไป แฮ่ง สิมาบ่ถึงทางแล้วเจ้ายังว่ามีผู้ชวนไป
สามักบัวแล้วบ่อยู่พอเก่าติ
โอ้พุ่นแล้ว ยันบ่จักฮอดทางมาข่อย เพิ่นว่าสิพาไปเที่ยวจักมื้อเพิ่นสิพามาบัดนี้
หึง
เฮิงบ่ไปเที่ยวนี่
ข้าวพญาเช่า
ถ้าพญาเช้าเพิ่นจึงสิพามาน่ะ
พัดลมก็ได้ได้มื้อนี้
เอ
มา
ไม่ฮ้อน
โต
อ
ได้พัดลมใหม่นี่
เออไผเอามาให้น่ะ
มันบ่หนาวบ่มันคัน
คนอยู่สหรัฐฝากมาให้
โอ
โอ้โห
้ตกฝากมาแต่ไกลเนาะ
ได้สิปันเงินดอกได้หลายก่อน
โย
เอออย่าลืม่เด้อ
อืม
เออแล้วสิพานักตุกมาดินน้ำดอก
อืม
เออ
เอามาไว้ซื่อๆแต่ว่าท่านเปิดได้ว่ามันหนาวเนาะช่วงมันหนาวอยู่เนาะ แฮ่งสิหนาวตื่มนะคำว่ามาเปิดใช่
กลางเว้นพุ่นมันฮ้อนกลางเว้น
อืม
ตอนเว้นในห้องจังเปิด
อืมเพราะคนสิมาหลายอยู่มื้อนี้น่ะ
ตอนเช้าซี่ก็พออยู่อยู่
อืม
อีนายเราตายครึ่งหนึงอยู่เด้
นะ
อันนี้บ่
เอ้าบาดนี้
หลายเบิดข้าวนั่น8มื้อ20มื้อยังบ่ได้กินอดข้าวน่ะ
อืม
มีข้าวกินเด้เฮากับพ่อเฮาเฮากะ
บ่แม่น
เจ้าก็เคยอดอยู่บ่ฮอด8มื้อฮอด 20มื้อกะ
โอ้ยเฮาไปหากินได้เฮาบ่ได้อดได้ไปหากินเฮือเพื่อนบ่นี่ได้เฮาน่ะ
เออ
สำบุญใหญ่พุ่นน่ะเออบุญเดือน 3
เจ้านี่บ่อดเนาะ หากแต่ว่า ผู้นี้น่ะอดบ่ผู้นี้น่ะ
ผู้นี้บ่กล้ากินผู้นี้น่ะ
เบิ่งนี่ สิปิดหน้าเบิ่งผู้นี้พี่น้องนี่ผู้นี้เราว่าเคยอดข้าว10มื้อ20มื้อแล้วว่าลูกสาวเราเว้านี่ หากแต่ว่าเพิ่นว่าบ่แม่นแม่เพิ่นเพิ่นเก็บมาทางหอมาเลี้ยงเพิ่นว่า นี่ผู้นี้อดข้าว
บ่คือกันเนาะ
โอ้บ่คือแล้วนี่ไปคนนั้นนั่นเด้นี่ ผู้นี้บ่นึงเบิ่งแน่พี่น้องนี่ ป้าต้นหน้าขาวเปิ้นๆ
เออ
พุ่น
อ๋อ
ซ้ำ ลาลาช่อง7
ไผแต้มเล็บให้ซะน่ะคืองามแท้บัดนี้
ทอง
โอ้
ไผกะมา
อืม
แต่งมาเสริมให้เป็นกำลังใจให้น้องเพิ่น
กับไผเดี๋ยวเจ้าหาถ่ายคลิปที่จะชื่อเฮียงอะนะ
ๆโดย คำไผหั้นแหล้ว
คำไผคือเก่าแล้ว
<laughs> โอ้ยเนาะ
ชื่อเฮียงติ
ก็ชื่อคำไผคือเก่าแล้ว
ชื่อให้คำพรไปยัง
โอ้ยคำพรมันเดี๋ยวว่ามัน บ่จักให้พรหมู่คำไผแค่นี้
เออ
<laughs> นะมันว่าง่ายเลย
บ่ได้หาจูดคนไหนติ
เออ
โย ยังกระจูดมันก็ใหม่ไปแล้วเนาะ บ่ไฟเฮ้มันลุกไปเบิดแล้วคำมันได้จูดได้ขีดแล้ว
เอาเทียงแต่มอนไผจูดน่ะเทียงแต่มอนน่ะ
เอ้า
บ่ฮู้แล้วตัวนี้
อืม
บ่สากแบตโทรศัพท์บ่
แม่นติข้อยก็บ่จัก
กระลานเฮากับไผใหม่กันนี่แบบใช้หลายแนวเด้
มันฮ้อนเนาะ
มันฮ้อนมันก็เลยใหม่แต่ประตูยังพุ่น
มันฮ้อน มันฮ้อนมัน
ประตูเฮาเป่าเกม่วนว่าตะกี้
มันช็อต โอ้ม่วนแน่พรชัยเท่าไหร่เทื่อ
อืม
พรชัยเยอะเยอะเยอะบัดงานบุญโว้ยม่วนหาม่วนเจ้า
เป่าเกอะติ
โอ้ยไผสิบ่พรชัยข่อยแหล้วผู้หนึง
เขาคุ้ยได้เก
เราเฮ็ดเป็นเนาะ เราเป่าเป็นนี่ว่ะ
มื้ออื่นไปกินเบียร์แล้วบ่อื่นบุญบ่ไปบุญบ่มื้ออื่น
ไปแหล้ว
อืม
น้องมะนาวก็ไปคือกันนะว่า
อยากไปอยู่นี่ก็อยากไปไป
เออไปเด้อ
ไปลองชาวท่าก่อนถึกเลข
เออ อา
ถึกเลขแล้วจะได้สบู่นะ
อื
อืม
เนาะ
ม
เลขหยังอะนะ
หืม
เลขหยังเจ้าถือ
เลขกระต่ายกับเต่าคืน
โอ
อา
้ เพิ่นถือเลขพ่อแม่พี่น้องเลย
เอาแหละเนาะคอหวยเฮาปลาก็มาอีกแล้วบัดนี้แม่นบ่
อืมปลาก็มาให้ได้บัด
เออมีปลาก็มาอีกเรียบร้อย งวดต่อไปมื้อนี้วันหยังมื้อนี้
มันชุก
โอ้ยมื้อนี้เลยซะเนาะ
มันชุก ชุกชีมันชีมือพันคือเก่าไอ้ติ
อะ เอ้ย
ชุกขี้มันใช้มือมันคือเก่าบ่
แล้วแต่เขากินเหล้าให้เจ้าเทีเดียวไว้เนาะ
ป๊าดโต
เอ้
เอาท่าว่าหลานเอาท่าได้บ่ได้ลวดคือเอา
เอา ปี
เนาะ
ท่าแล้ว
เนาะ
เห็นบ่น้องมะนาว
เว้าเป็นแท้บ่
อืม
ใกล้สิฮอดปีใหม่แล้วก็อวยพรให้ FC แหน่
เออพร FC ได้สิเด้อ
เออเอาอวยพรให้เพิ่นแหน่
เออพรเด้ออยู่ดีมีแห้งผู้คนหาผู้เขตปีใหม่แน่ว่ะ
เอออาตัวเนาะ
หมูชมตัวว่านนี่นะไปปล่อย
ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีแม่น่ะ
อ๋อ
ปล่อยกับไก่ปล่อยไปเด้อจักไปใช้
เออ
ปล่อยอยู่ใช่น่ะ
เขามาจื้อมันก็มาเถียงหน้านิดหน่อยไอ้เก่าเนี่ยเขามาจื้อ
เอ
อ๋อ
เด้
อ
คนก็ข้อ
โอ
เอาปล่อยพ้นก็ข้อมือนั่นบ่
้
อืม
หรือเอาไปปล่อยวานนี่ใหม่อีกไปปล่อยอีกบ่วานนี่นะ
จูดไผ่แล้วมันลามนี่เฮาได้จูด
อืม
เวลาออกเลดตาเลงครึ่งนะเฮาน่ะ
บ่ได้เพิ่นให้เนาะ
อืม
อืม
ตัวว่าเป็นคนจูดนะ จูดมันยังน่ะจูดยังน่ะ
ฮะ จูดยังบ่ จูดบุงชิลี่มันหกมันเป็นบุงกระจายเด้เคยเห็นเอา
มันหกบ่ยังจูดน่ะ โอ
อืม
บุงกระจายนะเจ้า
้ เคยเห็นอยู่
บุงกระจายแล้วเขาไปจูดจูดแดนนั่นมาเผยมากอยากกินเท่าเนาะ
อืม
ถูกเท่านะใช้ถั่วใช้หยังกัน
โอ้ยเทามีแล้วเทาแต่กี้ผู้จะได้เดี๋ยวนี้บ่ได้ไปถึงเทางามๆอยู่ในนาฮะ ในห้วยฮะ
แม่นหวยหน่อยเนาะปลาลายบ่ปลาน่ะ
เทา ปลาลายอยู่น้ำยังหลายนี่เพิ่นปาดผายน้ำพี่ทั่วหัวผู้
แม่นแล้วน้ำห้วยเตทางในอีติ๊กเนาะน้ำในช้อนยังพี่
ไผสิเอาได้มัน
ตั้งแต่ช้อนมอนยังพี่
ยามนี่ เดือนห้าผู้มันสิบก
อืม
พอดีแล้วเดือนห้ายังไปเอา
ปูนะ กระปูขายอัน3ตัว10ได้จังหน่อยกระปูนะเป็นราคากระปูนะ
อืม
แม่นแท้
10ตัว20,000
10ตัว20,000 เคยขายอยู่บ่
อืม เคยตลาดนัดเด้ลืมเลยจะไปลงเที่ยวตลาดนัดเที่ยวเนาะ
บ่ลงอีกเทื่อข่อยนะ
มันจะเลี้ยงงัวติร้องเพลงไปตามทางเนาะ
จะได้งัวร้องเพลงในงัวตามทาง เบิดเท่านั้น
เออ
แต่กระปูก็ยังขุดแม่นใช่ถึงวะกระปูมันเลิก
2 บาทหั่นน่ะ น้องน่าจะด้วนได้ 2 บาทน้องน่าจะด้วน
เก่งอยู่วิชานี่ฮะ
อืม
อืม
อันนี้ขุดจนเมื่อยยังบ่ถึง
จะกินว่างูเหลือม
เอ้าบาดนี้
งูเหลือม โอ้ยแฮงเต็กแล้วคัน
น่าจะด้วนน่าจะด้วน
เห็นตัวมันยังญาติยาว
มันเกี่ยวคนหัดเขาหัดเขาตายได้นะ
เออ
มันกินคน
เนาะ
งูอะได
อืม
งูใหญ่บ่
งูใหญ่กินคน
เช็ดบาดเนาะงูก็มาแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย
คันเห็นตัวมันยังแล่นปุ๊บญาติยาว
เอ เคยเห็นบ่น้องมะนาวเคยเห็นบ่
เคยเห็นแต่กี้เฮือนเฮามันหกเฮือนมีงูขึ้นเฮือนได้
เออ
งูยังสองหัวสามหัวเจ้าว่ะ
โอ้งูยังหลายหัวแท้
อ๋อ
งูกระทวน
ข้อย
โอ้งูกระทวน
ข้อยเห็นแต่นำโทรทัศน์เด้อข้อย
เออ
เนาะ
เพิ่นเฮ็ดเอา
อืม
สามหัวสี่หัวน่ะ
ยังบ่เคยเห็นจักเทื่องัวอัน
เออ
อันดังกัน
งูหลายหัว
เทพดาแปลงร่างกันติ
เออหนังจ้า
เออ
เราเห็นดอกนะฮอดหาหกหัวบ่ได้น่ะ หาบ่ทันเห็นเทื่อมันนั่น
บ่ย้านเนาะแนวงูเทพดาบ่ย้านเนาะงูข้างกินน้ำเคยเห็นน่ะวะ เป็นเทพดาได้นะ
เออเคยเห็นอยู่แต่เนาะงูเทวดาบ่ตัวน่ะ
ลงมากินน้ำมันเด้
เออ
งูข้างกินน้ำมันเป็นราชีเด้
อืมราศีเนาะมันมากินน้ำ
ถามหน้าเฮาน่ะไปขอเด้อเด็ก
ทำอยู่บนใดเด้บัดนี้
ภายในมีแต่เงือก
ทำอยู่ไสอะน่ะ
ปีบ่ตกแห้งกันว่างัวควายบ่ตายแช่ไว้นี่
อืมมีพญานาคบ่อยู่หั่นน่ะ
มัน มีพญานาค
โอ
น้องชิป้อเด้น้องชิปอนั่นน่ะ
เออ
ไปทำได้นั่นน่ะ
โอ้
เห็นคักแน่บ่
เวลาสอนปลาเบิดนี่ฮะแย่งสอนกวดไปนี่มันเบิดแล้วมันก็ขึ้นมาอีกปลาน่ะ
อืม
อืมปลาลายน้อยมันน่ะ
อืม เดี๋ยวเพลงพัดได้ไปสอนหั่น
เราไปสอนได้บ่ในแพงผัดน่ะ
อืม ก้อยดิบแซ่บได้เนาะกุ้งเนาะ
โอ้ว่า
โอ้บ่ เบิดเท่านั้นแล้ว
อืม
ก้อยปลาซิวเนาะ
คะแนน โอ้ย หายากได้ก้อยเพื่อจะได้ก้อยกุ้ง
เฮาลงแข่งแต่เก่าหลายเต็มกุ้งใหญ่กุ้งทะเลนี่ เลขเด้อชื่อเด้อ
ชื่อหยังเด็กมื้อนี้
กุ้งทะเลเด้อเจ้า
มื้อนี้บ่
มื้อนี้ได
อืม
อื
เจ้าเห็นบ่ตาเจ้า
ม เห็นอยู่ดอก
มื้อนี้ถือว่าเลขกุ้งทะเลเนาะเพิ่นให้มื้อนี้เนาะ
อืม
แม่น
อ๋อ
มีอยู่บ่กุ้งทะเลกะ
มี
อ๋อ
กุ้งทะเล
เลขกุ้งทะเล
กุ้งทะเล
อ่ะรอลุ้นกันเนาะพ่อแม่พี่น้อง
แม่น ทางน้องมันเต้าหรือว่าน้องมะนาวเพิ่นก็ มาบอกเลขทางเลขกุ้งทะเลแน่ ก็เลขกระต่ายเต่าแน่
เลขหลายหลายแนวเนาะหลายแนว
เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาลุ้นนำกันว่ามันสิออกหยังมื้อแลงนี่
เออ
เนาะ
เพิ่นมาให้ก็สามโตเพิ่นว่า มื้อแลงนี่
1010เด้อ
1
อันนี้
0101
แม่น
10 10 01 01เพิ่นว่า
1010
อืม
อ๋อโต
มื้อแลงพวกที่ว่ามักซื้อเลขซื้อหวยอย่าลืมพี่น้อง
เสียงเสียงดวงเนาะเสียงดวงทั้ง
เสี่ยงดวง บางทีอาจจะเป็นเศรษฐี
เออ
ใกล้ปีใหม่เข้ามาแล้วเนาะ
แม่น
รอลุ้นนำกันพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ให้สามตัวเด็ดสามตัวตรงๆเพิ่นเว้าในนี้เนาะ
เออ เจ้า
1010 0101นะฮัดของเฮาเด้
โอ
พุ่นรหัสของเพิ่นพี่น้องเอ้ย
้ โอเคเนาะ
โอเคเฮาก็
อ่ะจังใดรบกวนเวลาน้องเพิ่นโดนแล้วมื้อนี้เนาะ
1010 0101 ชื่อได้ป่ะ
โดย
อืม
โดยทางเฮาก็
จื้อแล้วเนาะ
บีบ 1010บีบเลขหนึ่งกับศูนย์ลงไปลงมาหั่น
เอ
อืม
ชื่อเพชรของเฮา
อโอเคโอเค
ชื่ออันนะฮัดหั่นนะ
โดย
อืมอืมอืม
นะฮัด
คือทางเฮาก็ได้มาโอ้มาลมมาดิ้นนำทางน้องเพิ่นก็ ถือว่า สมควรเติบเนาะเว
เจ้า อ่ะจังใดก็ขอให้น้องอยู่ดีมีแฮงเนาะ
ลาก็ทาง
โดย
โดยให้หาย
หายพยาธิโรคาเด้
พยาธิโรคาเนาะจั่ง
อืม
อปีใหม่ฟ้าใหม่ก็มีแต่
ใดก็ตาม
ความสุขความเจริญแหละเข้ามาในชีวิตเด้อ
ให้
อืม
น้องเด้อ
ปีเก่าก็สิผ่านไปเนาะปีใหม่ก็
ขอพรคือกัน
แม่น
สิใกล้เข้ามาก็
พยาธิพะเยาก็ถิ่มให้ถิ่มไปนำปีเก่า
ให้
ไหลไปน้ำน้ำ
หั้นแหละ
พบพ้อแต่สิ่งดีๆ
เนาะ
แม่นให้ไหลไปนำน้ำนำในพุ่นแหละไหลลงใต้ลงต่
โดย
แบบขี้ขยะเด้เนาะขี้ขยะเฮาถิ่มไปเด้เนาะ
ำแม่นแม่น เนาะ
โดย
เฮาถิ่มพยาธิไป
เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายด
สบายดีเด้อโดีย
สบายดี
พ่อแม่พี่น้องก็สิฮู้เรื่องฮู้ราวทางน้องมะนาวเพิ่นแน่เนาะเพิ่นก็สิได้มี FC หรือว่ามีผู้ใหญ่ใจบุญหลายๆท่านพี่น้องเอ้ยที่เอาพาเพิ่นไปปินไปปัวพยาธิทางเมืองไทยเนาะ ทางบ่าวไผก็ดีอกดีใจทางน้องเพิ่นอยากให้น้องเพิ่นหายพยาธิโรคาพี่น้องเอ้ยให้กลับมาเป็นคนดีคนเดิมคือเก่าเนาะจังไดก็ตาม ขอ เชียร์ขอเป็นกำลังใจให้น้องเพิ่นเด้อบ่าวไผก็ดีเพราะว่าปีเก่าก็จะได้ผ่านพ้นไปปีใหม่ก็จะได้เข้ามาขอให้แต่ทางน้องเพิ่นพบพ้อแต่สิ่งดีๆเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็มาเฮานี่ก็บ่าวไผก็บ่มีหยังมีจากอวยไสให้พรให้พ่อให้แม่ให้พี่ให้น้องเฮาทุกคู่ทุกคนที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้บ่าวไผตั้งแต่ต้นตลอดมาเนาะ ปีใหม่ก็ใกล้เข้ามาแล้วพี่น้องเอ้ยขอให้ FC หรือว่าผู้ พ่อแม่พี่น้องเฮาหลายๆท่านจงมีแต่สุขภาพเข้มแข็งความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีอย่าเจ็บอย่าจนพี่น้องเอ้ยให้เงินได้กองทองได้เข้าเต็มกระเป๋าจนเหลือจ่ายไปเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนอนรับให้ได้เงินพันนอนฝันให้ได้เงินหมื่น ตื่นมื้อเช้าให้เจ้าโลมคุ้มค่ำเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะจังไดก็ในคลิปนี้ก็บ่าวกับไผสิขอลากลับบ้านกับเพื่อนไปก่อนพี่น้องเอ้ยกล่าวคำว่าสบายดี